สวัสดีครับทุกคนผมเนิร์ดเองนะครับจากช่อง NERDNOTKNOW นะครับ วันนี้เนี่ยมาในลุคแปลกหน่อยนะคือมาในLet's School นะครับเพราะว่า เกมที่มันผ่านมาเนี่ยมันเครียดซะเหลือเกินนะครับมันเครียดมากเลยนะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเป็นเพราะเกมอะไรนะฮะทำให้เครียดขนาดนี้นะครับวันนั้น ก็เลยมาหาเกมชิลๆเล่นนะครับไม่ได้ที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะที่ไม่ต้องหลบไม่ต้องตีอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ตัวผมนะครับนี่ชื่อเนิร์ดฮะ อาจารย์ใหญ่เนิร์ด ในเด็ก Nerd School จัดไป นี่อันนี้คือโรงเรียนผมจะเป็นโรงเรียนแบบ โรงเรียนแบบเด็กเนิร์ดเลยนะแบบว่าเน้นเรียนเลยอะเน้นแบบกวดวิชาเลยอะ โอลิมปิกนะฮะโอลิมปิก โอเคยูนิฟอร์มก็ประมาณนี้เนาะ เลือกเป้าหมายเหรอ แน่นอนก็ต้องเป็นอัน การศึกษาที่ ดีที่สุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวต้อง มาเริ่มเคลียร์ของก่อนนะใช่ไหมตอนแรก โอเคตอนนี้เคลียร์เสร็จแล้วนะฮะค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว อันนี้จะเป็น เหมือนนักเรียน จากหมู่บ้านปะ เหมือนเราแบบไปทำ contract ไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขามาเรียนได้นะฮะ นี่ อีกเรื่องหนึ่งคือ วันนี้ผมจะไม่ได้เปิดโรงเรียนธรรมดานะครับผมจะเปิด โรงเรียน ชายล้วนนะครับ ผมจะไม่รับผู้หญิงนะฮะนี่วันนี้ผมจะ โรงเรียนนี้จะรับแต่ผู้ชายนะครับเด็ก Nerd School โอ้ติดเกมด้วยชอบเลยฮะ ทีนี้ความลำบากคือ มันต้องมาดูไงว่าหน้าใครเนี่ยหน้าใครเป็นผู้ชายนะไม่ได้บอกเพศ กดเดี๋ยวผมจะรับมาก่อนแล้วกันไอเนี่ยผู้หญิงแน่นอนในหัวเขียวเนี่ย โอเคตอนนี้ผมกำลังสร้างห้องอยู่นะครับก็ ไม่อยากให้ดูนะเพราะว่ามันใช้เวลานานเนาะก็เดี๋ยวอันนี้ผม time lapse เลย ผมรู้สึกว่าเกมมันเหนื่อยเกินอ่ะพูดไปด้วยอัดไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันจะ energy มันจะน้อยอ่ะก็เลยแบบตัดมาเป็นแบบบางซีนดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ผมต้อง train กูลินนะครับเพราะว่าเหมือนว่าค่าความสอนของกูลินเนี่ยน้อยอันนี้ตอนนี้ผมกำลังมาสร้างห้องน้ำนะครับ ก็ตัวนี้ผมออกแบบเป็น โลตัสสไตล์โลตัสสไตล์นะฮะ ประหยัดสุดๆนะครับเนื้อที่ นี่ผมได้ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายแล้วนะครับ แต่เราเป็นชายล้วนใช่ป่ะแต่ว่าอาจารย์มันเป็นผู้หญิงเว้ยมันก็ต้องมี อันนี้ผมว่าทำห้องวิจัยต่อนะฮะ คือผมเนี่ยเป็นพวกแบบ เป็นแบบพวก detail เว้ยคือแบบว่าชอบแต่งให้มันแบบสวยๆอะไรเงี้ยแบบต้องแบบเนี้ยบละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้เป็นไม้กวาดนะคือไอ้ไม้กวาดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความสะอาดนะ อันนี้ผมจะทำห้องกินน้ำนะครับห้องชานะ ผมชอบทำห้องที่มันแบบ ผ่อนอะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบกระจกทั้งอันอะไรเงี้ย มันดูแบบ รีแลกซ์ดีอะ ประมาณนี้นะครับ นี่เด็กเริ่มมากันละ มาเลยมาเลยจ้าเอาเฮ้ย คนนั้นเป็นผู้หญิงนี่หว่า เรารับผู้หญิงมาคนหนึ่งว่ะ โอ้โห คือหน้าคือไม่เหมือนผู้หญิงอะ หน้าโคตรแมนอะ เดี๋ยวเราจะ โฟกัสสักคนหนึ่งนะครับนี่ เราให้มันเป็นเด็กเส้นนะครับหลานอาจารย์ นะฮะ มีแต่ในโรงนี่หลานอาม่าไอคนนี้หลานอาจารย์นะครับ พิมพ์รอเรือไม่ได้นะ ฟอนต์มันตัน โอเค นี้ผมต้องจ้างคนมาวิจัยนะ คนมาใช้ห้องวิจัยนะครับ เห็นนะก็น่าจะ2คนนี้แหละ อ๋อเชฟยังไม่ต้องก็ได้นะครับ โอเคเรา จัดการเรียบร้อย เราวิจัยซุ้มอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย จ้างเชฟมานะฮะ นี่นะอาจารย์เอ้ยไอ้นั่นมันเป็นอะไรของมันวะ โอ้โหมันคนเดียวเลยอะ โหมันไม่แบ่งใครเลยอะ นี่มีนักเรียนมาใหม่นะแต่ว่า น่าจะมีรับแต่ผู้ชายนะครับ2คน นี่เราเป็นอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวเราจะ เดินลงไปสำรวจห้องเรียนนะครับนี่ดูลูกน้องปุ๊บเอาเฮ้ยสไลด์ลงมาเลย เข้ามานี้อันนี้ในห้องเรียนนะครับเฮ้ย เล่นเกมมันเหรอ โหต่อหน้าต่อตาครูใหญ่จัดเองเลยครูใหญ่หวดเองเลยครับผู้ใหญ่ โอเคอันนี้เรา วิจัยเสร็จแล้วนะครับซุ้มอาหารเราจะไปสร้างซุ้มอาหาร เอาเป็น ห้องพักพนักงานก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมสร้างซุ้มอาหารแป๊บ ก็ต้องมีอะไรมากเนาะ อันนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ ไฟไหม้เป็นอันดับแรกนะครับให้ทุกคนพึงระวัง คือถ้าไฟไหม้ครั้งแรกนี่คือมันต้องเป็นไอเต็นท์นี้ตลอดอะไม่รู้ทำไม โอเคทีนี้เราก็จ้างเชฟมาคนหนึ่งนะ ก็ จบวันแรกไปแล้วนะครับ กับดีๆนะ มาโผล่ป้ายรถเมล์เฉย นี่ก็ เรื่อยๆนะตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรเลยคือเหนื่อยจัดเลยตอนนี้ โอเคเอ้ยนี่ผู้ชายปะวะ รับมาก่อนนะครับ นี่ผู้ชายนะ มีเข้าห้องเรียนอ้าวออกไปเลยนะครับ อ๋อจะยัดห้องน้ำก่อน นะตรงนี้ ขี้เสร็จแล้วปุ๊บกินชาต่อด้วยโอ้โห นี่ก็เทรนเนาะเพราะว่า เหมือนกับแต้มค่าสอนนะมันไม่พอไงตอนแรกผมก็เลยเทรนครูลินเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยมี quest เก็บผึ้งอ่ะ นี่ผึ้ง เก็บไปในกระเป๋าได้นะ ไม่ชอบใครก็แบบใส่เลย อ๋อต้องทำลายรังด้วยเว้ย คือผึ้งไงก็เก็บได้แต่ว่าต้องทำลายรังด้วย เฮ้ยห้องพักพนักงานเสร็จแล้วนะครับ ห้องพักพนักงานเนี่ยก็จะใช้ได้แต่ อาจารย์นะ เดี๋ยวจะมาวิจัยหลักสูตรละเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเริ่มมีแบบ อะไรไม่รู้วิชาประหลาด คือห้องพักพนักงานเนี่ยมันจะใช้กับ ครูเท่านั้นนะครับแต่ว่าห้องพวกห้องชาเนี่ยคือมันใช้ทั้งครูทั้งนักเรียนเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวผมสร้างห้องพักพนักงานเลย นะครับ นี่เป็นเรือนกระจกอีกแล้ว สไตล์เดิมเรือนกระจกสไตล์อันนี้เราก็จะมีชาเนาะ เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ คือแบบโต๊ะวางตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบ โซฟา เดี๋ยวติดป้ายก่อน เฮ้ยมันไม่ดูดให้อ่ะ มันไม่ดูดเข้ากำแพงให้อ่ะ ลบแม่งเลย ฝั่งนี้ก็ได้ นี่แล้วก็เป็นโซฟาอย่างเงี้ยครับนั่งมองแล้วก็มีโอ้โห เป็นแบบ กาแฟอยู่ทางด้านขวานะ ก็ประมาณนี้มั้งติดไฟด้วย ได้สว่างสว่างนะครับ โอเคนี่ห้อง เอาพนักงานเรานะครับกับโรงเรียนเราในตอนนี้ อันนี้ผมมาแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะ คือเอาให้แน่นเลยเอาให้สวยเลย เพราะมันก็จะมีผลกับประสิทธิภาพของ คนที่มาใช้นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ไม่ต้องการครูเพิ่มนะแล้วก็พนักงานผมก็ไม่ต้องการเพิ่ม ผมต้องการเด็กเพิ่มมากเลยเพราะว่า คือพอเราเลือก เนี่ย โอ้รับผู้หญิงมาอีกแล้ว คือพอเราเลือกแต่ผู้ชายใช่ป่ะ เราไม่สามารถรับทุกคนได้เว้ยแล้วนักเรียนเนี่ยมันคืออินคัมของเราไง เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโรงเรียนทหารแล้วนะฮะ ก็อยู่ไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Let's School เนาะเปิดโรงเรียนชายล้วนวันแรกนะครับวันนี้ โอเคก็ถ้าใครอยากให้ทำต่อเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ หรืออยากให้แบบปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้นะครับติชมได้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ